โอเค ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมมาฮาร์ดแมนกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวซีดอะไรรู้ไหม ซีดเอาช่างแม่ง เราจะมาดูกัน ซีดแล้วก็มาเขียนตามผมเลยนะ เป็นซีดอะไรก็ไม่รู้ เห็นฝรั่งมันเล่นกัน เฮ้ย แหลกมาก นี่นะครับเป็นซีดหมู่บ้านใหญ่ๆนะ ใครอยากเขียนก็เขียนเอาเลยนะ16072อุ้ย เดี๋ยวเราจะมาทัวร์บ้านกัน สกินกับชื่อยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่านกัน เป็นหมู่บ้าน NPC ใหญ่ นะครับ ใช่ ฉับ เงียบ ฉับ เงียบ ขุดสิ เดี๋ยวเราจะไปทำการโด้ของกัน ฟาร์มของในหมู่บ้านให้หมดเลย จับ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  ไม่พอดีแกะ ผมจะยังไม่เริ่ม Survival ก่อน นะครับเพราะว่า มัน ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ โอ้ดาบเล็กโอ้ my god หมู่บ้าน NPC ก็ดีอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมีอันนี้อีก ผิดทาง อยู่ไหน โอ้ย เฮ้ย
ดีขอคุยด้วย
เพิ่มเยอะชิบหายเลย
ต้องไปวะ
ตัวค้ามีไหมเนี่ย
ใส่
ผมต้องการอาหารมากเลยตอนนี้ อันนี้ เซียน
ยังไง
ไปตัดไม้กันเอ้ย ยังไม่ตัดหรอก โอ้ จะมาทัวร์ แมปกันนะครับ แต่ผมมีอีกซีดหนึ่ง เป็นหมู่บ้าน NPC ที่โคตรใหญ่เลย โอเค งั้นเริ่มรีวิวเลยแล้วกัน ก็เป็นซีด อีกซีดหนึ่ง มันใหญ่มาก ซีดอะไรวะจะไม่ได้ อ่ะลองดู น่าจะซีดนั่นแหละ เนี่ยอะไร หมู่บ้าน NPC ใหญ่ เป็นหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับ
ที่อยู่ในเซเว่นอยู่ในไส้กรอก
แล้วมันก็แหลกมาก
ต้องไปเอาชีส
นี่
รายชื่อที่ทุกคนเลือกเอาไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปให้หอยดู
อ่ะ มันปรับไปทางเดินนี่เอง
เอาให้หอยดูแล้วหอยได้เชื่อใจเราแล้วก็ยิง จังหวะนั้นห้ามหอยแพ้เลย
นี่
คือในความจริง
ไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีอีกนะ
ผมว่า
หมู่บ้าน NPC หลังใหญ่นะครับ
ไป
เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆเลย ใครอยากเอามาเล่นก็ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ
ลองดูนี้
มีแครอท
เสาโอเคเรา
อย่างนี้
แวะตรวจเสาอีกลูกแล้วกัน
จบ
ไปเลย โอ้เฮ้ย คือการผิดทางว่าไปเราต้อง เดินทางไปไหนเฮ้ยเจอรถแล้วเราหารถ
นี่ แครอท <gasps> โอ้ผงแครอทหมด
รถคันนี้ แล้วกูต้องไปหารถแทนนะครับ
จะเปิดใหม่ให้เต็มเลย ฮะ
หันไปทางไหนก็ป่า หันไปข้างหลังก็เจอภูเขา
หันไปทางไหนก็หมู่บ้านโอ้
ไม่เคยมา
<laughs> อะไรเนี่ย
ถ้าเจอคนแล้วน่าจะเจอ
อ๋อแมปมันพยายามจะเปลี่ยน
เฮ้ย
ก็นะ
ตัวเรียนตัวอีเกิลเลย มาเลยเฮ้ยไม่ได้
อ๋ อ
ไม่ได้
อ๋อป้อมยามป้อมยาม
ตายด้วย
อะไรนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิป